สวัสดีค่ะ ลงมือปลูก 6410 ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ เราก็มาเห็นหน้าเห็นตากันนิดนึงค่ะ หลังจากที่ทำคลิปมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลูกเพื่อสะสมไม้งามนะคะ แล้วก็ เราก็จะ พัฒนา คลิปให้ดียิ่งขึ้นไป แล้วก็มีเคล็ดลับเทคนิคอะไรดีๆในการปลูกต้นไม้เราก็จะนำมาทำคลิปไว้แนะนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจตลอดมาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เย็นนี้ค่ะเรากลับมาเจอ แก้วสารพัดนึกเราค่ะ ไม่รู้โดนอะไรค่ะดูนี่ค่ะ ใบค่ะใบไหม้ เหมือนโดนน้ำฝนหรืออะไรค่ะนี่ ไหม้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเอา ใบเขาก็ยังสวยอยู่นะคะใบสวยเสียดาย ไม่อยากตัดทิ้งทั้งใบเดี๋ยวเราจะลองเลาะตรงที่เขา เป็นแผลนี่ออกแล้วก็เอาใช้ปูนแดงนะคะ ใช้ปูนแดงแต้มไว้ดูซิว่าจะหยุดไหม เนี่ยค่ะ วันก่อนตัดทีนึงแล้วค่ะเลาะออกทีนึงแล้วแต่ว่า จะได้ไหม ไม่ได้ทาปูนแดง เสียดายใบค่ะใบสวยๆเอาไว้ชื่นชมต่ออีกนิดนึง โอ้ย <laughs>
หนูเจอด่าง คุณแม่คะ หนูเจอด่างต้นเล็กๆด้วย
ครับ
คุณแม่มาดูสิด่างจริงไหมเนี่ย แล้วหวานก็ปั่น
จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นกรรไกรนะคะ ตัดเสียเลย กรรไกรเนาะจะได้มีความโค้งพอดี เสียดายค่ะ ใบเขา <laughs> ลองดู แล้วเอาปูนแต้มไว้ มาจากไหนอะลูก โอ้
ที่ค่ะเขาเอาไปปั่นเล่น
ไม่เป็นไร ขาดแล้วลูก ลองที่จะหยุดยั้งการเน่าได้ไหม โอ้ย เสียดายเสียดายค่ะเสียดาย ด้วยความเสียดาย อุตส่าห์เป็นใบใหญ่ขึ้นมาค่ะอันนี้2ใบแรกค่ะที่มาจากแม่ค้าโอ้ไม่ใช่5ใบแรกที่มาจากแม่ค้าค่ะ เน่าเสียไปหมดแล้วอันนี้ใบใหม่ ใบใหม่ขึ้นมา3ใบตอนแรกก็เล็กๆค่ะอันนี้ก็ใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกอันนี้ก็ใหญ่ แต่ตอนนี้เขาน่าจะ มีอีกแล้วค่ะหลอดนี่ หลอดนี้กำลังแทง น่าจะสวยขึ้นค่ะลองดู ถ้าไม่ไหวจริงๆก็จะต้องตัดก้านทิ้งค่ะ อันนี้ตัวผู้นะคะตัวเมีย มาอยู่คู่กัน นี้สวยค่ะ นี้ยังไม่มีปัญหายังไม่เจอ สวยมาก ให้ชมค่ะแล้วข้างๆกันนะคะเขามีรวยไม่เลิกค่ะ รวยไม่เลิกซึ่งใช้ดินเก่าเนาะ ผสมกันไปผสมกันมาก็มาปลูกเอารวยไม่เลิกขึ้น แล้วก็มีบอนขึ้นค่ะดีใจจัง น่าจะเป็นบอนอีเหนานะคะเนี่ย เห็นไหมนี่น่าจะเป็นอีเหนาเล็กๆให้เขาอยู่คู่กันค่ะน่ารักดี โอเค เดี๋ยวเราไป ดูมุมอื่นนิดนึงค่ะอ๋อนี่มุมนี้ค่ะโอ้ยกไม่ไหว นี่ค่ะ อันนี้ ทับทิมเศรษฐีค่ะหรือคล้านางพญาเนาะ คล้านางพญา หรือทับทิมเศรษฐี ปลูกยาก กว่าจะขึ้นค่ะเหี่ยวไปตั้งหลายใบ เดี๋ยวไปดูมุมแบ็กเมจิกบ้างค่ะใบใหญ่มากกับยักษ์ นิดนึงค่ะมุมนี้อยากให้ดูดิค่ะ ภูราชินีนะคะภูราชินีสีทองค่ะ นี่จากที่ได้ใบเดียวมานะคะนี่ใบเดียวที่ตั้งๆเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ถอดยอดขึ้นมาเนี่ยค่ะโหสวยมากวันอาทิตย์นี้จะต้องมีงานเพิ่มอีกแล้วค่ะ เปลี่ยนกระถางให้เขาเนาะ นี่ รากก็โผล่ไปถึงไหนแล้วค่ะนี่ น้องมีความต้องการหลักมาก2ใบค่ะได้มา2ใบแล้วก็เป็น2กระถางเลยค่ะ นี่ น่าชื่นชมมากค่ะ ชื่นชมในการดิ้นรนเอาตัวรอดเนาะเพื่อความอยู่รอดของเขาเนาะ เนี่ย สวยค่ะ สวยขึ้นดีต่อใจค่ะ ต้นนี้ก็เป็น ออมลายกระหนกเนาะ ได้มาต้นเดียวค่ะ ตอนนี้ขึ้นแตกดีมากค่ะ ออมลายกระหนก น่าเลี้ยงอีกต้นหนึ่ง แตกดีมากค่ะ แตก เยอะมาก เพิ่งได้มาไม่ถึงเดือนมั้ง ภูบราซิลก็แตกดีค่ะ ภูด่างก็โตเร็วๆค่ะ นี่ได้สายเดียวมาค่ะ ได้มาสายเดียวแยกเป็น8ค่ะ8สายแล้วตอนนี้โอ้ย อันนี้ก็ราชินี หินอ่อนค่ะ โตเหมือนกันแต่ไม่เร็วเท่าภูด่างเนาะ ภูด่างดั้งเดิมโตเร็วมาก ราชินีหินอ่อน แอปเปิลค่ะ แอปเปิลก็โตเร็วเหมือนกัน น้องต้องการหลักเหมือนกันค่ะ ต้องการหลักอย่างมาก วันอาทิตย์เดี๋ยวเราทำหลักกัน ค่ะ เดี๋ยวไปดูแบ็กเมจิกค่ะ ยังไม่ถึงแบ็กเมจิกเลย มามุมนี้ค่ะ มุมแบ็กเมจิกค่ะ นี่ ตอนนี้เขาเป็นคุณแม่แบ็กเมจิกแล้วค่ะ เติบโต อันนี้ใบล่าสุดแล้วค่ะ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เสถียรคงที่แล้วค่ะ มีความคงที่ใบใหญ่ เขาจะใบใหญ่คงที่แล้ว ความสูงน่าจะ ประมาณนี้ค่ะ สูงกว่านี้ก็จะน่าจะโดนลม บังคับและ น่าจะสูงประมาณนี้ค่ะ ไม่สูงกว่านี้แล้วมั้ง ก้านเขาจะสูงปี๊ดมากเลย เป็นกลุ่มๆ 1 2 3 ก็จะมีก้านประมาณ 3-4 ใบค่ะ นอกนั้นก็ เขาจะอ่อนตัวลงแล้วก็ทิ้งใบไป เราก็ดึงออก นี่ค่ะ แบ็กเมจิก คุณแม่แบ็กเมจิก ตอนนี้มีลูก 1 2 3 4 แล้ว รวมกับที่ออกมาปักชำก็เป็น 5 6 7 8 9 โห เยอะค่ะ แป๊บเดียว นี่คุณแม่ทูลและ คุณแม่ทูลก็ลูกดกค่ะ ใบใหญ่ คุณแม่ทูล ตรงนี้อยากให้ดู น้องฟาโลนิดหนึ่งค่ะ ฟาโลก็เริ่มจะโชว์หน้าตาแล้วนะ นี่ค่ะ ฟาโล ฟาโรภูมิใจมากค่ะ ได้มาแพงค่ะ เป็นน้องเป็นได้มาเป็นอะไรนะเรียกว่าข้อค่ะ ไม้ข้อแต่โตมาได้ขนาดนี้โหทรมานมากค่ะ อันนี้ไม้ยอดค่ะแนนซี่ ไม่ยอมโชว์หน้าตา โดนหนอน โจมตีอีก นี่หนอนโจมตี แต่ก็มีใบใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะ ชดเชย ใบใหม่ก็น่าจะให้เห็นลายหน่อยนะ นี่ค่ะ รู้สึกว่าเขาจะชัดเนาะ นี่ ใบใหม่รู้สึกว่าจะน่าจะชัด รอเขาค่ะ อันนี้ ถุงเงินถุงทองต้นนี้น่าจะได้ลงดินค่ะ ถึงจะโตเป็นเม็ด อยากเห็นฟอร์มที่โตเป็นเม็ดค่ะ น่าจะได้ลงดิน ต้นนี้จะเป็นเลมอนลามค่ะ รอให้เขาเป็นแม่ค่ะ อยากได้เป็นคุณแม่เหมือนกันค่ะ นี่สวยแล้วค่ะ นี่ แทงหลอดขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราอัดฉีดกันอีก ปุ๋ยมูลไส้เดือนกับปุ๋ยหมักใบก้ามปูค่ะ แค่นี้ค่ะที่เราให้ ปุ๋ยบัวที่ได้มาก็ยังไม่ใช้เลยค่ะ ใช้ธรรมชาติไปก่อน ต้นนี้จะพามาดู นี่น้องๆ ไว้ลาวาไม่รู้จะรอดหรือเปล่าค่ะ อันนี้ตากตั้งเขาแบบนี้คือได้แดดเลยนะคะ ให้เขาได้แดด ครึ่งบ่ายประมาณ 2-3 ชั่วโมง ตอนกลางคืนก็จะมีหนูมาวิ่งผ่านกระถางล้มมั่ง จะรอดสักกี่ต้น คอยดูก่อน นี่ ยักษ์เขียวนี่ก็ใหญ่โตค่ะ ยักษ์เขียว เดี๋ยวพามาดูยักษ์เขียวเหมือนกันค่ะ บอนกระดาษยักษ์เขียวค่ะ ใหญ่มากค่ะ ใบล่าสุดนี่ก็ใหญ่ค่ะ ใหญ่จริงๆ นี่ขึ้นมาทีหลังนี่แบบเท่าทูนเลยค่ะ ก้าน ต้นเขาก็เท่าแล้วนะ พอๆกันกับต้นคุณแม่ทูนนะคะ ต้นนี้ต้นน้องค่ะ ต้นน้องแต่ มีออกดอกค่ะ ออกดอก ยักษ์เขียว ยักษ์เขียวว่าจะไปตั้งไว้หน้าบ้าน จะสู้แดดไหวไหม ตอนนี้เราหลบอยู่หลังบ้านอยู่ อันนี้ต้นทูนค่ะ ทูนนี้ที่ว่าลุ้นด่างค่ะ พอลงกระถางนี้ใหญ่โตมากเลยค่ะ ใหญ่เร็วมาก เดี๋ยววันอาทิตย์จะเอาต้นเล็กๆที่อยู่ในสวนนี่นะคะในแปลงค่ะ เขาหลบอยู่ไม่โตสักที ต้องลงกระถางแบบนี้ค่ะ โตสมบูรณ์ลูกขึ้นมาก็โตเร็วค่ะ นี่เลย โอ้ยดูไม่ทันค่ะ ชมต้นไม้ไม่ทันเลย มืดแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ทูนก้านดำค่ะ ทูนก้านดำ สวยค่ะ แทงหลอดขึ้นมาแล้ว ไม่น้อยหน้ากันเลยค่ะ พอต้นนี้แทงหลอดคลี่ใบ ต้นนี้ก็แทงหลอดขึ้นมาอีก ค่ะ เขาจะขึ้นมาเป็นคู่ๆเนาะ สวยงามค่ะ จะด่างไหมเนาะอยากได้ด่างค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพา คุณแม่แบ็กเมจิกมาสวัสดีกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ